ข้าเคยเห็นผู้หญิงที่นายน้อยให้ความสนใจ เป็นผู้หญิงที่ฉลาดและชาญฉลาดมู่เหอ ทำไมเธอจะต้อง คำพูดของความรักเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนที่สุด ตอนนั้นแม่ของเขาจึงไม่สนใจดอกหยก ข้าจะไม่เป็นห่วงเขาได้อย่างไร นะนายน้อย ท ทำไมนายน้อยกลับกลายมาอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะขอรับ เอ่อ ข้ามีเรื่องที่จะคุยด้วย ฮะ ไปล่าสัตว์มาอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมจู่ๆถึงได้บอกว่าอยากไปล่าสัตว์ด้วยกันล่ะ อืม เมื่อคืนกลับมาดึกมาก ข้าก็เลยง่วงจะตายอยู่แล้ว แต่เอ๊ะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเสนอไว้ก่อนวันแข่งขันที่จะผ่อนคลายกันหรอกเหรอ เจ้าวางใจที่นั่นไม่ได้ไกลก็ยังเป็นภูเขาหมิงเหลียวที่อยู่ไม่ไกลจากประตูเมือง ภูเขาหมิงเหลียวเหรอ อืม ก็ใช่นะสิ เจ้ามีอะไรหรือเปล่า เปเปล่า ไม่มีอะไรหรอก นี่ไม่ใช่ยอดเขาที่ฉันเลือกเมื่อวานหรอกเหรอเนี่ย อืม แปลกจัง นี่ก็คือพลังของพล็อตเรื่องเหรอ บทได้ให้โอกาสฉันแล้ว วันนี้ฉันจะต้องผลักเขาตกหน้าผา ทำไมถึงได้รู้สึกว่าวันนี้เจ้าจ้องมองข้ามาตลอด หรือว่ามีเรื่องอะไรลำบากใจอยู่หรือเปล่า เออไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ข้าแค่รู้สึก เออ เม่อเม่อ <laughs> อ๋อ อย่างนั้นเหรอ อาอี้ ฉันให้โอกาสเธอแล้วนะ มีนักฆ่า มีนักฆ่า อะ เกิดอะไรขึ้น ในเนื้อเรื่องเดิมเวลานี้ไม่มีนักฆ่านี่นะ มีแค่ฉันที่มีเจตนาร้าย อะ อะ จิโม มานี่ ข้าจะแบกเจ้าเอง ได้สิ นี่ก็คิดไปเองหรือเปล่านะ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าสายตาของจิโม่แปลกๆ เอ๊ะ อย่าแยกกันอีกเลยนะ พวกมันจะตามมาทันแล้ว ย่อ คนพวกนี้พุ่งเป้ามาที่จี้เซียว <laughs> ไม่ได้นะ เมื่อกี้ถูกมือสังหารไล่ตามมาจนถึงวิ่งหนีไปตามทาง เดินไปตรงหน้าผาที่ข้าหมายตาอยู่ก่อนแล้ว อย่างที่คิด ข้าแพ้อย่างที่คิดเอาไว้จริงๆ มือสังหารกับหน้าผา จงหลวนที่แท้เจ้าก็คิดที่จะฆ่าข้าแบบนี้นี่เอง จิโม อีกเดี๋ยวพวกเรา อะ จงหลวน ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ให้เป็นไปตามที่เจ้าปรารถนาเถอะ เอ๊ะ จี้เซียว ไม่นะ ยินดีกับ host ที่ภารกิจสำเร็จ ยินดีกับ host โจเฉิง อะ หุบปาก หุบปาก หุบปากเดี๋ยวนี้นะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ไม่ควรเป็นแบบนี้ จี้โม่ ข้าไม่ได้อยากที่จะฆ่าเจ้า ข้าไม่ได้คิด นี่มันอะไรกัน เป้าหมายถูกกำจัดจนหมดแล้ว กลับไปรายงานเจ้านายเถอะ ขอรับ ตกลงมันผิดพลาดตรงไหนกันแน่ เรื่องราวแบบนี้นะ <laughs> คำเตือน คำเตือน หากตรวจพบว่าบุตรแห่งโชคชะตาเสียสติไป โลกนิยายจะพังทลายลง ใกล้จะถล่มลง โลกใบนี้กำลังจะเปิดฟังก์ชันซ่อมแซมอัตโนมัติ